สวัสดีครับ คุณเคยรู้หรือไม่ครับว่ายังมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่ว่าจะเจอเรื่องราวหลอนๆหรือเรื่องราวแปลกๆอยู่ไม่มากก็น้อย นั่นคือ 1. อาชีพรปภ.หรือว่ายามนั่นเอง 2. อาชีพวินมอเตอร์ไซค์ 3. อาชีพคนขับรถแท็กซี่ 4. อาชีพคนขับรถ10 ล้อเป็นต้น และผมยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายอาชีพเลยแหละครับ ที่ว่าจะเจอเรื่องราวหลอนๆและเรื่องราวแปลกๆอีกไม่น้อยเลย เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าคุณเจมเป็นนามสมมุตินะครับ คุณเจมเป็นชายหนุ่มอายุ 29 ปี ที่มีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือของเรานะครับ คุณเจมนั้นได้เข้ามาทำงานอยู่ในตัวกรุงเทพ เมื่อก่อนนั้นคุณเจมก็ได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพราะคุณเจมเองนั้นไม่สนใจเรื่องการเรียนใด ๆ เลย คุณเจมจึงได้เรียนจบแค่ม.6 แล้วคุณเจมจึงเข้ามาหางานทำอยู่ที่ในตัวกรุงเทพเลย คุณเจมจึงได้เข้าไปทำงานอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งได้ประมาณ 5 เดือนกว่าๆ วันหนึ่งคุณเจมเองก็เลยพูดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานว่า เฮ้อ เหนื่อยไม่ไหวว่าค่าแรงก็ได้น้อยดังนั้น คุณเจมก็เลยตัดสินใจลาออกมาจากร้านอาหารนั่น และเดินหาสมัครงานไปทั่วแต่ก็ไม่มีที่ไหนรับคุณเจมเข้าทำงานเลย ตอนนั้นคุณเจมก็เลยมีสถานะเป็นคนว่างงาน หรือที่เขาเรียกกันว่าพวกเตะฝุ่นนั่นเองจนอยู่ต่อมาวันหนึ่ง คุณเจมจึงได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนในสมัยที่คุณเจมทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารด้วยกัน เพื่อนของคุณเจมคนนั้นจึงได้ถามคุณเจมมาว่า เฮ้ยไอ้เจมตอนนี้แกทำงานอะไรอยู่วะ คุณเจมก็ได้ตอบเพื่อนคนนั้นไปด้วยน้ำเสียงชิวๆว่า ข้านั่นหรอ โอ้ยตอนนี้ข้าสบายข้าไม่ต้องทำงานอะไรแล้ว เมื่อเพื่อนของคุณเจมได้ฟังแค่นั้น เพื่อนของคุณเจมคนนั้นก็ทำตาลุกวาว เพื่อนของคุณเจมจึงได้พูดกับคุณเจมต่อว่า เอ็งคงรวยแล้วนะสิท่า ไอ้เจมเองเลย ไม่ต้องทำงานอะไรบอกข้าหน่อยสิ คุณเจมจึงได้แค่ยิ้มแบบแห้งๆ พร้อมกับตอบเพื่อนคนนั้นว่า เปล่าหรอกเพื่อนข้าเองก็ตกงานเหมือนเอ็งนี่แหละ ข้าเองก็ยังหางานทำไม่ได้เหมือนกับเอ็งนี่แหละ ข้าไม่มีงานทำข้าก็เลยตอบเอ็งในว่าข้าสบายแล้ว ข้าไม่ต้องทำงานเหมือนคนอื่นเขาไง นี่ข้าก็ยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าข้ายังไม่มีงานทำอยู่แบบนี้ แล้วสิ้นเดือนนี้ข้าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าห้องวะ คิดแล้วปวดหัวเลยว่า จากนั้นทั้งสองหนุ่มจึงกอดคอกัน แล้วพากันเดินไปที่ร้านยาดองในซอยนั่นเอง เมื่อทั้งสองคนไปถึงร้านยาดองทั้งสองคน จึงพากันดื่มยาดองกัน พอจนเมาได้ที่ เพื่อนของคุณเจมส์จึงพูดกับคุณเจมส์ขึ้นมาว่า นี่ไอ้เจมส์รถมอเตอร์ไซค์ของเอ็งเองขายหรือยังวะ โห จะให้ข้าขายได้ไงวะรถมอเตอร์ไซคันนี้ถ้ารักของข้าจะตายไปจะให้ข้าขายได้ไงวะเสียงของคุณเจมส์ตอบเพื่อนของเขาไปเพื่อนของคุณเจมส์จึงพูดต่อมาว่า นี่ไอ้เจมส์ข้าจะหาทางออกให้เองนะแต่ว่าถ้าเองได้ดีแล้วเองก็อย่าลืมข้าก็แล้วกันเสียงของเพื่อนคุณเจมส์ได้กล่าวขึ้นเมื่อคุณเจมส์ได้ยินอย่างนั้นแล้วคุณเจมส์จึงกระดกเหล้าซดไปอึกใหญ่ แล้วคุณเจมส์จึงพูดต่อมาแบบคนเมาว่าเองมีอะไรหรือวะเองก็แนะนำข้ามาได้เลย นี่ไอ้เจมส์เองก็มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะแต่ทำไมเองไม่ลองเอารถมอเตอร์ไซค์ของเองนี่ไปลองวิ่งวินดูหรอวะ ข้าว่าน่าจะรายได้ดีไม่ใช่เล่นเลยนะเว้ย เองลองมองดูสิวินมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าปากซอยทางเข้าบ้านแกน่ะ แกเห็นไหมว่าเขามีลูกค้ามารอให้พี่วินเขาไปส่งเต็มเลย ต่อมาเมื่อเพื่อนของคุณเจมส์พูดจบ คุณเจมส์และเพื่อนจึงได้แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันกัน เมื่อเวลาได้ผ่านเลยไปถึง 2-3 วันต่อมา คุณเจมส์จึงได้นึกหวนถึงคำพูดของเพื่อนที่ได้แนะนำตัวเอาไว้ เมื่อคุณเจมส์หวนนึกถึงคำพูดของเพื่อนคำนั้นแล้ว คุณเจมส์จึงลุกขึ้น แล้วคุณเจมส์จึงรีบเดินตรงไปที่วินหน้าปากซอยในทันที ประกอบกับว่าช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาช่วงพักเที่ยงของพนักงานบริษัทร้านค้าต่างๆพอดี จึงทำให้มีลูกค้ามานั่งรอเต็มเก้าอี้และพื้นที่วินเต็มไปหมด คุณเจมส์ก็เลยคิดแล้วก็ฝันเอาไว้ในใจถึงรายได้ของตนถ้าตนได้มาขับวินที่นี่ ต่อจากนั้นพอเวลาผ่านไปได้อีกสัก30 นาที ที่เวลานั้นเป็นช่วงที่ลูกค้าเริ่มเบาบางลงแล้ว คุณเจมส์เลยได้โอกาสเดินเข้าไปในวินมอเตอร์ไซค์แห่งนั้นในทันที เพื่อที่คุณเจมส์จะเข้าไปขอลงชื่อ และขอวิ่งวินที่วินแห่งนั้นด้วยคน เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานมาก คุณเจมส์จึงได้พบเจอกับหัวหน้าวินที่นั่นคนหนึ่ง คุณเจมส์จึงเดินเข้าไปและบอกจุดประสงค์ของตนให้ชายคนนั้นทราบว่า คุณเจมส์เองนั้นอยากจะมาลงชื่อเพื่อที่จะมาขอวิ่งวินที่นี่ด้วย ผู้ชายคนนั้นจึงบอกกับคุณเจมส์ว่า ให้คุณเจมส์นำเอกสารประจำตัวและรถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่จะขอลงชื่อวิ่งวินที่นี่ด้วย หลังจากนั้นพออีก 2-3 วันต่อมาเมื่อคุณเจมส์ได้ทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างคุณเจมส์จึงได้รับเสื้อวินและได้รับอนุญาตให้วิ่งที่วินแห่งนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ต่อมาเมื่อเวลาเดินผ่านไปได้สักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเห็นจะได้ จนมาถึงวันหนึ่งจึงได้มีโทรศัพท์ของผู้หญิงสายหนึ่ง ที่โทรเข้ามาหาคุณเจมส์ และโทรศัพท์สายนั้นจึงบอกให้คุณเจมส์มาเฝ้าบ้านให้เขาด้วย ในระยะเวลา3 วันด้วยกัน และโดยเขาเองนั้นจะไปทำธุระ โดยที่เขาจะให้ค่าจ้างคุณเจมส์วันละ 1,000 บาท เมื่อคุณเจมส์ได้ยินอย่างนั้นแล้ว คุณเจมส์นั้นจึงดีใจเป็นอย่างมาก ที่จะมีรายได้พิเศษถึงวันละ 1,000 บาท จนคุณเจมส์กลับลืมที่จะถามเขาไปว่า แค่เขาจะไปทำธุระ แค่3 วันแล้วทำไมเขาต้องจ้างคุณเจมส์ไปนอนเฝ้าบ้านให้ด้วยล่ะ ต่อจากนั้นคุณเจมส์จึงได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตนเอง ไปที่บ้านหลังนั้นในทันทีเมื่อเวลาได้เดินผ่านไปเรื่อยๆ เมื่อคุณเจมส์ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่งของเขาไปถึงบ้านหลังนั้น คุณเจมส์จึงได้เหลียวเห็นผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้นคนเดียวพอดี คุณเจมส์จึงคิดที่จะไปถามหาผู้หญิงที่โทรเข้ามาหาคุณเจมส์กับชายคนนั้น แต่เมื่อคุณเจมส์จึงกำลังที่จะเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน เพื่อเข้าไปหาผู้ชายคนที่ว่า ซึ่งตอนนี้เขาได้กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าบ้าน แต่บังเอิญพอดีว่าตอนนั้นมันได้มีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่ง ที่กำลังวิ่งมาจากข้างๆประตูรั้วบ้าน เข้ามาหาคุณเจมส์พอดี แล้วเมื่อผู้หญิงเจ้าของบ้านคนนั้น วิ่งมาถึงที่ตัวของคุณเจมส์ ผู้หญิงเจ้าของบ้านคนนั้นก็รีบถามคุณเจมส์แบบคนเหนื่อยหอบว่า นี่ใช่วินมอเตอร์ไซค์ที่ฉันได้โทรไปให้มาเฝ้าบ้านให้ไหมคะ อ๋อใช่ครับ เสียงของคุณเจมส์ตอบผู้หญิงเจ้าของบ้านคนนั้นไป ผู้หญิงเจ้าของบ้านคนนั้น เธอมีชื่อว่าเพน เพนจึงพูดกับคุณเจมส์ต่อมาอีกว่า คือว่าฉันนี่นะ ฉันได้เป็นมะเร็งแล้ว ฉันต้องไปทำคีโมที่โรงพยาบาล เป็นเวลา3 วัน ฉันก็เลยอยากให้นายมาเฝ้าบ้านให้น่ะ ว่าแต่นายกลัวผีหรือเปล่าล่ะ แล้วคุณเจมส์จึงตอบเพนไปว่า ผมไม่กลัวผีหรอกครับว่า แต่คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ แล้วเพนจึงพาคุณเจมส์เดินขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้าน และเมื่อคุณเจมส์และเพนเดินไปถึงชั้นที่2คุณเจมส์ก็ได้พบเห็นกับรูปภาพขนาดใหญ่ ที่เป็นรูปถ่ายคู่เพนกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายคนที่คุณเจมส์ได้เจอว่า เขานั่งอยู่หน้าบ้าน ตอนที่คุณเจมส์ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาบ้านหลังนี้ใหม่ๆ ซึ่งในรูปคู่รูปนั้น ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นั้น เขาได้กำลังสวมชุดเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอยู่ เหมือนว่าผู้หญิงกับผู้ชายในรูปภาพนั้น เขากำลังถ่ายภาพพรีเวดดิ้งอยู่ เมื่อคุณเจมส์เห็นรูปภาพนั้น คุณเจมส์จึงสันนิษฐานเอาคนเดียวในใจว่า ผู้ชายในรูปภาพนั้นคงจะเป็นสามีของนางเพนแน่ๆ ต่อมาเมื่อคุณเจมส์และเพนที่กำลังเดินเดินในบ้านไปอยู่นั้น เพนจึงเล่าเรื่องผู้ชายในรูปภาพ ซึ่งเป็นสามีของแกคนนั้นให้คุณเจมส์ฟังว่า เมื่อก่อนแกและผู้ชายในรูปภาพนั้น พวกแกได้คบหาดูใจกันมาตั้งแต่สมัยเรียน จนพวกแกเรียนจบและได้มาพบกันอีกครั้ง เมื่อพวกแกมีงานทำกันแล้ว เมื่อสมัย3 ปีก่อน แกและสามีที่เป็นผู้ชาย พวกแกทั้งคู่ก็เลยได้ตัดสินใจกลับมาคบกันอีกครั้ง ต่อมาแล้วพวกแกทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกัน แกยังได้เล่าให้คุณเจมส์ได้ฟังต่ออีกว่า เมื่อก่อนนั้นสามีของแกนั้น เขาได้เป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง เมื่อแกและสามีของแกอยู่กันอย่างมีความสุขมาเรื่อยๆ จนได้ถึง1 เดือนกว่าๆเห็นจะได้ ในวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าสามีของแกเป็นอะไรก็ไม่ทราบได้ สามีของแกจึงได้ซื้อกุ้งย่างมา เพื่อที่จะกินกับภรรยาของเขาเอง พอในตอนเย็นวันนั้น ทั้งคู่จึงกินข้าวและกินกุ้งย่างกันอย่างมีความสุข เมื่อพอทั้งคู่กินข้าวกันอิ่มดีแล้ว ทั้งคู่จึงพากันขึ้นไปนอนต่อที่ชั้น2ของบ้าน เมื่อทั้งคู่ได้นอนกันไปเรื่อยๆ จนเวลาตอนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มเสร็จสามีของแกจึงผุดลุกขึ้นมา แล้วสามีของแกจึงพูดให้แกฟังว่า เขารู้สึกแน่นหน้าอกไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแกก็เลยถามสามีของแกไปว่า แน่นหน้าอกมากไหมจะไปหาหมอไหมแต่สามีของแกก็ตอบว่าไม่เป็นไรมากหรอกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็หายเองแหละ ต่อมาทั้งคู่จึงนอนหลับกันต่อไป พอหลังจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆจนถึงเวลารุ่งเช้าของวันใหม่ พอถึงเวลาตอนเช้ามืดของวันนั้น ผู้หญิงคนนั้นจึงลุกขึ้นเพื่อที่จะไปทำความสะอาดบ้าน และไปทำอาหารต่อผู้หญิงคนนั้นจึงเห็นว่าสามีของเขานอนเอาผ้าคลุมโปงตามปกติ ผู้หญิงคนนั้นจึงไม่ได้สนใจอะไรมากผู้หญิงคนนั้นจึงลุกไปทำงานบ้านของเขาตามปกติต่อไป พอหลังจากนั้นพอเวลาเริ่มสายๆขึ้นมา สักเวลาประมาณ 7:30 เห็นจะได้ ผู้หญิงคนนั้นแกก็ยังไม่เห็นสามีของแกลงมาจากห้องนอนเลยผู้หญิงคนนั้นแกเลยขึ้นไปที่ห้องนอนเพื่อที่จะไปตามสามีของแกให้ลงมากินข้าว ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปวิดีโอของพวกเรามาด้วยกันจนจบถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของพวกเราคลิปนี้หรือคลิปวิดีโอของพวกเราเป็นยังไงกันบ้าง ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกให้เราทราบกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำความคิดเห็นของพวกคุณ ไปปรับปรุงการทำคลิปวิดีโอของพวกเราต่อ และถ้าใครอยากจะ